ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับ OnePlus Ace นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าดีไซน์ดุดันมาพร้อมกับสเปคแรงมากนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันครับว่าสเปคแรงจริงไหมนะครับ ครับ เริ่มจากหน้าจอนะครับ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ จอเป็นแบบ AMOLED นะครับ ยี่สิบสี่ บิต สิบหก ล้านสี Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับให้มา Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ Octa Core สองจุดแปดห้า จิกนะครับ จี พี ยู นะครับให้มา Kirin นะครับ จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก นะครับ ก็ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ แรมให้มา แปด จิกนะครับ รอมให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ เป็นแบบ ยู เอฟ เอช สามจุดหนึ่ง นะครับ กล้องหน้าให้มา สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังให้มา สาม ตัวนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์วายนะครับ แปด ล้าน ultra wide สอง ล้าน macro วิดีโอนะครับ ถ่ายเป็นแบบ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ลำโพงให้มาเป็นแบบสเตอริโอนะครับ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ถือว่าจัดมาเต็มจัดมาเยอะจริงๆนะครับ ราคายังไม่แจ้งมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทุกคนทุกช่องจับตามองนะครับว่ามันจะแรงจริงไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะแรงจริงไหมนะ ก็ถ้ามานะครับก็ไปดูกันนะครับว่าจะถูกใจสายเล่นเกมดูหนังฟังเพลงไหมนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า